สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับใหม่นะคะในเพจบัญชีภาษีออนไลน์ by อังวลานะคะค่ะก็วันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์เนาะทุกคนอ่าวันนี้นะใหม่มีหัวข้อที่แบบอ่าอยากจะมาแชร์มุมมองนะให้ทุกคนนะคะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะอ่าหลายคนที่ตอนนี้รายได้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้วใช่ไหมคะซึ่งเกิดจากอาจจะเกิดจากรายได้ของโครงการของรัฐด้วยอ่าแล้วก็รายได้ของตัวเองด้วยที่เป็นปกติที่ไม่ใช่อยู่ในโครงการของรัฐอ่าซึ่งพอรวมแล้วเนี่ยมันเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้ว ทำยังไงดีตอนนี้ยังไม่ได้จด Vat เลยนะคะอ่าอย่างที่ใหม่เคยแชร์ไปนะคะว่าให้เรานะเริ่มต้นจากการที่ไปขอคัด bank statement มาก่อนเลยอ่าแล้วก็นับเลยค่ะว่ารายได้ของเรานะทั้งเป็นทั้งรายได้ที่แบบ รับเงินจากการขายของของเราแล้วก็รายได้ที่เข้าโครงการของรัฐด้วยนับหมดนะทุกคนคือนับหมดไม่ใช่นับแค่โครงการของรัฐนะมันคือรายได้ทั้งหมดของเราอ่าแล้วเราลองดูค่ะว่า นับเฉพาะรายได้อย่างเดียวเนี่ยมันเกินหนึ่งล้านแปดแสนแล้วจริงๆใช่ไหมอ่าถ้ามันเกินแล้วเนี่ยถามว่าต้องจด Vat ไหมก็คือต้องจด Vat อย่างที่ใหม่อ่ะเคยเล่าไปในคลิปตั้งแต่ตอนต้นต้นปีเนาะอ่าซึ่งตอนเนี้ย แฟนเพจหลายๆคนนะคะก็คือกลับเข้ามาถามใหม่นะตอนนี้เพราะว่าอาจจะโดนทางสรรพากรนะคะก็เรียกตัวไปใช่ไหมหรือว่ามีจดหมายมาสอบถามเนาะอ่าที่ให้แบบเหมือนเราคัด bank statement ไปแล้วไปชี้แจงว่าทำไมเราถึงไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะอ่าทีนี้ พอเราทำการจดตัว Vat อันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอะ ต้องรู้เลยนะคะว่า เราจะทำยังไงกับตัวสินค้าของเราดีเราจะทำยังไงกับราคาขายของของเราดีนะอ่า คือปกติแล้วนะคะตอนที่เราไม่ได้จดตัวภาษีมูลค่าเพิ่มอะสมมุติของชิ้นหนึ่งเราขายหนึ่งร้อยบาทอ่าเราก็มีกำไรอยู่ในนั้นใช่ไหมคะเราก็ขายได้อยู่ได้ไม่ต้องมีแบบจ่าย Vat ขายอะไรใดๆอ่าแต่ณวันนี้ค่ะเราเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มละจริงๆแล้วอะสินค้าหนึ่งร้อยบาทเนี้ยเราจะต้องมีอ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยบาทเนาะคือจริงๆเราควรจะแอดตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเข้าไปเลยแล้วเราอะขายสินค้าด้วยราคาหนึ่งร้อยเจ็ดบาท ส่วนของเจ็ดบาทที่แอดเข้าไปเราเก็บไว้เพื่อที่จะไปยื่นสรรพากรในเดือนถัดไป เนาะเป็นภาษีขายอันนี้ล่ะค่ะที่เขาเรียกว่าภาษีขายอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ใหม่อะจะบอกว่าคนที่รู้ตัวก่อนนะดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมพอหลังจากที่เราไปจด Vat เรียบร้อยแล้วเนี่ยเออเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆอะต่อไปอะเราจะขายสินค้าด้วยราคาเนี้ยเรายังรับไหวอยู่หรือเปล่าสมมุติเราจะยังขายร้อยนึงเหมือนเดิมอะแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในข้างในเนี้ยเราต้องทอนออกมาเนาะว่าแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในร้อยนึงอันเนี้ยเราจะต้องยื่น Vat ขายไปอะเออกำไรเรายังอยู่หรือเปล่าถ้ามันไม่ได้แล้วอะเราก็คือต้องควรที่จะแอดเข้าไปเนาะจริงๆเราต้องเก็บเจ็ดบาทเนี้ยค่ะไปยื่นให้กับสรรพากรซึ่งเงินที่เราได้จากการขายก็ยังเป็นหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ มายกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะ อย่างเช่นเวลาที่เราไปซื้อของที่เซเว่นนะคะ อ๋อ สินค้าของเขาที่เขาติดป้ายเอาไว้อะทุกอันอะคือรวม Vat แล้วหมดเลยนะ เออ จริงๆอะอย่างเช่นแบบของราคาหนึ่งร้อยเจ็ดบาท เออ เขาก็ติดหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเลย แล้วเจ็ดบาทนั้นอะคือเขาเอาไปยื่นให้กับสรรพากร เขาก็เก็บไว้หนึ่งร้อย เออ แต่จริงๆที่ผ่านมาเราไม่เคยพิจารณาเรื่องนี้เลยไง อืม ทีเนี้ยใหม่อาจจะบอกว่ามันเป็นความโชคดียังไงนะคะ ก็คือลองคิดดูนะคะ มีหลายคนน่ะที่รู้ตัวช้า รู้ตัวช้าว่าตัวเองอ่ะมีรายได้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้ว เผลอๆเกินไปแล้วด้วย เกินไปแบบสองล้านห้า สาม สี่ ห้าล้านเลยด้วยซ้ำอ่ะ แล้วโดนปรับ การที่โดนปรับอ่ะ เขาคิดจากฐานราคาขายทั้งหมดนะ ก็คือจากที่มันเกินมาสมมติว่ารายทั้ง รายได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ ที่ได้ในปีนั้นแบบห้าล้าน เออ เราก็โดนเรียกอ่ะ ก็คือหักออกไปหนึ่งล้านแปดแสนบาท เหลือสามล้านสอง ไอ้สามล้านสองแสนบาทเนี่ย คือคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ มันเอาไปคิดที่เป็นฐาน Vat อ่ะ เออ ซึ่งเขาอ่ะไม่เคยรู้ตัวเองมาก่อน ไม่เคยวางแผน แล้วก็เข้าใจว่ามันจะต้องมีเรื่องของการกำหนดราคาที่มันเหมาะสมด้วยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจ่ายคือ Vat ขายคือจ่ายจากมูลค่าสามล้านสองของตัวเองเลยแบบเนี้ย เออ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ณ ตอนนี้จะบอกว่า เฮ้ย แบบ โอเคละ ที่เราอ่ะ เป็นความโชคดีที่เรามาหันมาศึกษาเรื่องภาษีก่อน แล้วเรารู้ละ อะ ถ้าเราจะต้องจด Vat เราก็ทำให้มันถูกไปเลย แล้วเราก็ปรับตัวมูลค่าราคาของเราเนาะ จริงๆเงินของเราอะค่ะ เราก็คงยังได้เท่าเดิมแหละ แต่เพียงแค่ว่า เออ เรามีหน้าที่ที่จะต้องยื่นตัว Vat ขายอะให้กับสรรพากรทุกเดือน แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ รู้ไหม ว่าหลังจากที่เราจด Vat เรียบร้อยแล้ว สมมติว่าของที่เราซื้อมาขายอะค่ะ เพราะว่าเราเลือกร้านที่เขาอยู่ในทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนกัน อย่างเช่น อ่ะ สมมติแมคโครอย่างเงี้ย อ่ะ หรือว่าเราซื้อจากร้านไหนอะ ห้าง ห้างใหญ่ๆ เทสโก้ โลตัส อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ขอใบกำกับภาษีขายมา อ่า ไม่ใช่ใบกำกับภาษีขาย ขอใบกำกับภาษีซื้อมา เวลาที่เราซื้อของเนาะ เออ แล้วก็ อ่า ใส่ชื่อของเราเนาะ ตามบัตรประชาชนของเราเลย เราจด Vat เป็นบุคคลธรรมดาเนาะ อ่า ไอตัว Vat ซื้อในตัวใบกำกับภาษีขายอันนั้นน่ะ เราสามารถเอาไปเคลมจากสรรพากรได้ด้วยนะคะ สมมติว่าเราจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยเจ็ดบาทใช่ไหมให้กับแมคโคร อ่า ทีเนี้ยเราอะเอาไอ้ตัวใบกำกับภาษีเนี้ยไปขอเจ็ดบาทคืนได้ด้วยนะ อันนี้มันเป็นมุมของสิ่งที่หมายว่าเราได้เปรียบ อ่า แล้วถ้าเรากำหนดราคาขายของเราให้เหมาะสมด้วย เราก็แค่เหมือนเป็นตัวกลางยื่น ยื่นให้กับสรรพากรเท่านั้นเองอะนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ คืออยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองพิจารณาดู เพราะว่าตอนนี้ทั้งแฟนเพจที่โทรมาถาม หรือว่าทางลูกค้านะคะ ที่ถามใหม่เนี่ย มีความกังวลใจถึงขนาดว่า เขาจะไม่รับแล้วได้ไหมแบบจะไม่รับเงินหน้าร้านคือเหมือนรับแต่เงินสดเท่านั้นไม่รับผ่านการสแกนหรือว่าไม่เข้าโครงการใดๆของรัฐแล้วอ่ะเออใหม่อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะถ้ามันเป็นโอกาสของเราที่เราจะมียอดขายได้เยอะๆอะค่ะแต่เพียงแค่เราอะกังวลเรื่องของ Vat แบบเนี้ยมาอยากให้เรามองในมุมนี้ให้เราเข้าใจว่าจริงๆอะเราไม่ได้เสียตรงนี้นะแต่เราอะกำหนดราคาขายให้มันเหมาะสมเท่านั้นเองเออว่าจริงๆราคามันควรจะเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วเอาเจ็ดบาทนั้นเอาไปยื่นให้กับสรรพากรเท่านั้นเองนะคะ ค่ะก็คลิปนี้ของใหม่นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะก็ถ้าเราเข้าใจภาษีมากขึ้นนะคะก็จะทำให้เราอ่ะมีเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมีเทคนิคต่างๆแล้วก็เข้าใจนะคะว่ามันมีความซับซ้อนยังไงหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถที่จะ บริหารให้มันถูกต้องแล้วก็เราก็ยังมีรายได้ที่ดีอยู่ได้ยังไงนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ใหม่ขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะคะถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจให้ใหม่ด้วยนะคะแล้วก็มีกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ